Hi guys สวัสดีค่ะพวกแก อุ้ย มาพบกับดิฉันเจสสิก้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยน่าตื่นใจจังเลยนะแก อุ๊ย มีเด็กด้วย วันนี้นะคะ ฉันไม่ในแนวนะคะขาสูงอะแก โอ้ยจะเกิดเรื่องอะไรเนี่ย โอ้ยแกมันก็แค่พายุไหมล่ะแม่ ไอ้หนูจะไปไหนมันก็แค่พายุจะกลัวทำไมอ่ะ เอ๊ะว่าแต่เกิดอะไรอ่ะ เอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้ ว้าวว้าว อะไรอ่ะ อุ้ยดอกบ้านพัดปลิวเลยหนีก่อนค่ะเจสสิก้าเพ่น เจสสิก้าต้องเพ่นแล้วหนึ่ง อ้าวว้าว บ้านพังปีนาศว้าย ซวยมาแล้วซวยมาแล้วว้าว หนูจะตายตรงนี้ไม่ได้ โอ้ เรามาอยู่ที่บริษัท Roblox จำกัด ว่าแต่สงสัยใช่ไหมคะว่าผมของเจสสิก้าหายไปไหน จากลมแรงพายุไอเมื่อครั้งต้นคลิปนั่นนะคะมันพาผมเจสสิก้าหายเลย สวยมาก อะไรมันจะแรงขนาดนี้ ว่าแต่มันจะเหมือนเดิมไหม เราต้องรีบขึ้นไป เจสสิก้าว่าเกิดเรื่องไม่ดีแน่เลยค่ะ อย่างนี้แล้วต้องรีบเพ่น โอ้ ข้างนอกดูสวยจังเลยอะเจสสิก้าหัวโลเลยใจร้ายเกินว้ายว้ายเจสสิก้าตก เกิดอะไรขึ้นอีกอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเจสสิก้างงไปหมดแล้วค่ะเจสสิก้างงไปหมดแล้วค่ะพระเจ้าพูดเอียน เจสสิก้างงไปหมดแล้วค่ะ เจสสิก้างงไปหมดแล้วค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นว้าวน้ำท่วม ยาก น้ำท่วมมากันก่อนเจสสิก้าต้องเพ่นแล้วปรานี้เจสสิก้าสีบทน เราต้องรีบหนีว้ายเราเจสสิก้าด้วยสิคะว้ายน้ำท่วมโลกแล้วค่ะ ว้าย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  ว้าย ตุ่ม ทุกคนกลับมามีผมอีกแล้วหลังจากไปปลูกผมมาใหม่ โอเคเจสสิก้ามาอยู่ในคุกนะคะโอ้เจสสิก้ารู้สึกภูมิใจมากเลยอะ อะไรวะ ที่เจสสิก้านะคะได้ไปปลูกผมฟรีพรีเมียมราคาถูกเวอร์ โอ้ ว้าวเจสสิก้าอยู่บนคุก แล้วมันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะเนี่ย เอ๊ะทำไม ฟ้าอากาศมันมัวอย่างนี้คะเนี่ย ฝนจะตกหรือเปล่าวะ ตายแล้ว ทำไงดีอะ เอ๊ะอ้าว มันลายตาแก ว้าว อุ๊ยอุ๊ยลายตามเลย อ้าว ทุกคนค่ะแล้วเจสสิก้าคิดว่ามันลางไม่ดีแน่เลยเจสสิก้าต้อง รีบลงไปข้างล่างไปดูเหตุการณ์กันนะคะทุกคน อ้าว เกิดเรื่องเชี่ยอะไรขึ้นย่า ว้าว ว้าวทุกคนอ้าว เกิดอะไรขึ้นกันเดี๋ยว มืดไปหมดแล้วโอ้ยไม่ใช่มืด สว่าง อะไรอะอ้าวอะไร ไอ้เหี้ยติดคุกอ้ายกูติดคุกอีสัน ติดคุกช่วยด้วยค่ะทุกคนเจสสิก้ายังไม่ได้ทำผิดอะไรเจสสิก้าดันเสือกติดคุกซะเลย อ้ายเพื่อนช่วยฉันด้วย กูจะออกยังไงเนี่ยอ้าว ช่วยด้วย อ้าวเจสสิก้าเจสสิก้าไม่ได้ทำผิดเลยเจสสิก้าติดคุกแล้ว ช่วยเจสสิก้าช่วย กูยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ทุกคนค่ะหลังจากนั้นเจสสิก้าก็ได้แอบหนีออกจากคุก โอ้ยว่าแต่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยอุ๊ยมีรถถังด้วยว้าว เจสสิก้ารู้สึกภูมิใจอะอยากขี่รถถังจังเลยค่ะพี่ อุ๊ยอุ๊ยฉันมันอยู่หน้าได้ใช่ไหมเนี่ยอยู่ไหนได้ไหมคะยิงหน้ามันนี่ ไม่ไปดีกว่า โอ้ย อุ๊ย อุ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกค่ะมันก็แค่พายุไม่พายุก็ อาจจะเป็นพายุก็ได้ โอ๊ยตก เจ็บ ว้าวว้าวมันมาอีกแล้ว ว้าวไปก็ไปเจสสิก้าเจสสิก้าจะไม่ทันเจสสิก้าต้องหนีหนี เจสสิก้าจะไปด้วย เจสสิก้าต้องหนี ก็ต้องหนี ว้าว อุ๊ยตกเยอะ มาสิไม่กลัวหรอกมาสิมาสิไม่กลัวหรอก อุ๊ยอุ๊ยมาสิอุ๊ยอุ๊ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว ว้าว อุ๊ย นางขับรถชนน่าจะกระโดดฉันสิอีพายุโง่อีพายุโง่อีควายอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจิบหายแล้ว ว้าวว้าวว้าวเจสสิก้าหัวร้อนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมว้าว ว้าวเจสสิก้าหัวร้อน เจสสิก้าหัวร้อนอีกแล้วค่ะ ผมเจสสิก้าปิวฉันจะไปทวงผมจะคืนอ้า อ้า เจสสิก้าเราอะไรผิดก็ โอเค เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กด ไลค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เจสสิก้าด้วยนะคะ แก จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะคะต่อไป โอเคเจสสิก้าขอ bye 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 ค่ะท่านผู้ชม